ตอนนี้เราอยู่สวนทุเรียนนะครับ มาฉีดฮอร์โมนทุเรียนนะครับ วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่นะครับ คือตัวนี้นะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ เนื่องด้วยต้นทุเรียนของเรานะครับ ต้นสูงขึ้นนะครับ เราจึงซื้อตัวนี้มานะครับ ในราคา 1,500 บาทนะครับ ตัวราคา 600 ก็มีนะครับ แต่ว่าจะได้แบตเตอรี่แค่ตัวเดียวนะครับ แต่เราซื้อ3แบตเตอรี่นะครับ เรามาทดสอบดูครับว่าแรงดันจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ก็หาดูจาก Lazada จาก Shopee ได้เลยนะครับ ความยาวของสายตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 8 เมตรนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ เราก็จะผสมยานะครับ ใส่ไหตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นนะครับว่าแรงดันจะไกลแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ การสนับสนุนจากครูวิทย์นะครับ ส่งเสื้อมาให้เรานะครับ เสื้อสวยๆนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ลิงก์ก็จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ตอนนี้แม่ก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ก่อนใช้เป็นถังนะครับ แต่ว่าแรงดันไม่ถึงนะครับ แต่ก่อนเป็นถัง 16 ลิตรนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนใช้เป็นตัวนี้นะครับ การฉีดพ่นนะครับ ก็แนะนำนะครับ ในฤดูหนาวนะครับ 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวกันเชื้อรานะครับ การรดน้ำก็วันเว้นวันนะครับ ของสวนเราที่เราทำนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบของทุเรียนร่วงนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวนะครับ เขาจะผลัดใบนะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำของลำต้นนะครับ ป้องกันไม่ให้สูญเสียน้ำนะครับ ถ้าใบร่วงหล่นนะครับ ก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของเชื้อรานะครับ สายยางของเราก็ยาว 8 เมตรนะครับ ระยะของน้ำที่พุ่งไปก็ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ฟังเสียงนะครับ ก็เสียงไม่ ดังเท่าไหร่นะครับ ดูความสูงนะครับ ตัวไหนที่สายไม่ถึงก็คง ต้อง ตักน้ำนะครับ ตักเป็นถังน้ำนะครับ แล้วก็เดินไปฉีดนะครับ เวลาฉีดนะครับ ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ ฉีดตรงพื้นด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวฉีดให้ดูนะครับว่า หัวฉีดที่แถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนหัวให้ดูนะครับ วิธีเปลี่ยนหัวนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ ดึงออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหัวฉีดพ่นให้กระจายออกด้านข้างนะครับ เราไปดูนะครับว่า วิธีของน้ำเป็นอย่างไรนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ ให้น้ำเดินไปตามสายให้ได้ก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นหัวพ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เป็นเส้นตรงนะครับ มันก็จะออกด้านข้างประมาณ 30 องศานะครับ ตัวนี้ก็ ต้นทุเรียนไม่สูงนะครับ เราก็จะเปลี่ยนหัวนะครับ ตอนนี้ก็
เบิดบ่
แบตเตอรี่ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีก ก้อนใหม่นะครับ เครื่องฉีดพ่นตัวนี้นะครับ เมื่อเครื่องร้อนนะครับ เขาก็จะมีระบบตัดนะครับ ตัดไฟของเขานะครับ เขาจะหยุดทำงานนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็รอไว้สักพักหนึ่งนะครับ พอเครื่องเย็นแล้วนะครับ เขาก็จะกลับมาทำงานได้อีกเหมือนเดิมนะครับ 2 สัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าประมาณ 14-15 วันนะครับ เราจะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ กันเชื้อรานะครับหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ